เบิ่ง เส้นแหหน่อยครับพี่น้อง น้องพีป.4 หว่านแหโชว์ครับ11 ศอกว่าซั่นว่าสิแตกบ่พี่น้องป.4 เด้อพี่น้องเด้อ หว่านถึงแค่โชว์ให้เบิ่งครับ สิแตกหรือว่าแตกครับ เบิ่งกันครับลุ้นกันครับพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์ครับไผมักการหว่านแหจับปลาครับยกยอสะดุ้งครับ ไทยอีสานบ้านเฮาครับจวดโอ้ยแตกคักแตกแน่ครับสุดยอดสุดยอด ฝีมือว่าธรรมดาครับนี่ครับอนาคตไกลครับ อีก คนหนึ่งครับ จากรุ่นสู่รุ่นนะครับพี่น้องหว่านลงไปแล้วเรียบร้อยครับ ว่าธรรมดาครับสำหรับ ฝีมือนะครับน่าจับตามองครับ น้องพี่ครับน้องพี่ป.4 ของเฮาครับผม เอาเดี๋ยวมารอลุ้นกันสิถือบ่ สิเข้าบ่ครับ สู้บ่ บ่สู้ว่าซั่นนะ แกะมาเบิ่ง ว่าหว่านแหแตกเด้อพี่น้องเด้อแค่ อยู่ป.4 นี่ประมาณ10 ขวบ10 ปีแต่ว่าหว่านแห11 ศอกแตก บ่ธรรมดาครับพี่น้องอนาคตไกลอีกคนหนึ่งครับ นี่นะครับจังหวะนี้บ่เข้าครับพี่น้องจังหวะนี้บ่เข้า หว่านได้หลายตัวแล้วล่ะเพิ่นก็ได้